การรักษาทางเลือกด้วยพลาสมาเย็นจากมียรีสำหรับโรคนี้โปรโตคอล1เลือกโปรโตโคอลแรกภาวะติดเชื้อและว,วางอาเรในตำแหน่งที่ได้แสดงไว้กรุณาปฏิบัติตามเวลาการรักษาที่แนะนำในแต่ละกรณีโปรโตคอล2เลือกโปรโตโคอลที่2การรักษาแผลและว,วางอาเรในตำแหน่งที่ได้แสดงไว้กรุณาปฏิบัติตามเวลาการรักษาที่แนะนำในแต่ละกรณีโปรโตคอล3 เลือกโปรโตโคอลที่3การรักษาต้านไวรัสและว,วางอาร์เรในตำแหน่งที่ได้แสดงไว้กรุณาปฏิบัติตามเวลาการรักษาที่แนะนำในแต่ละกรณีโดยสรุปจะใช้เวลาอย่างน้อย7-60วันในระดับเล็กน้อย6-8สัปดาห์เพื่อการรักษาระดับปานกลางและ3-6เดือนในการรักษาระดับรุนแรงในแต่ละรอบการรักษาตามเกณฑ์ และว,วางอเรในตำแหน่งที่ได้แสดงไว้กรุณาปฏิบัติตามเวลาการรักษาที่แนะนำในแต่ละกรณีพึงระลึกว่าการปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญในการเลือกทางการรักษาที่ถูกต้องสำหรับคุณ